เวลาแขมาเที่ยวคนเดียวนะคะแล้วแขแบบไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วเหมือนแบบเอ้ยเนี่ยดูดิสามร้อยหกสิบองศาแล้วเหมือนแบบมีคนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ตลอดเวลาแขใช้อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะนี่คืออุปกรณ์หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาก็คือตัวนี้เลยนะคะเวลาเวลาใช้ก็ใช้ง่ายมากๆซึ่งไม่รู้จะง่ายไม่รู้จะง่ายขนาดนี้ยังไงนะคะคือง่ายมากๆเราก็แค่เปิดนะคะอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมานะคะเปิดอย่างนี้หนึ่ง สอง สามจนไฟเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะแค่นี้เองง่ายๆแล้วเราก็เอาโทรศัพท์ของเรานะคะนี่นะคะอันนี้แขใช้เป็นตัว vivo นะคะเป็น Android สิบนะคะเอามาตั้งนี่ตั้งปุ๊บเราก็เอาวางไว้กับอะไรก็ได้นะคะวางไว้ที่โต๊ะวางไว้ที่เตียงหรือจะวางไว้บนหัวเอาไม่ใช่นะคะเราวางไว้ที่ไหนก็ได้มันก็จะหมุนได้ค่ะเพราะว่าตัวที่หมุนเนี่ยคือด้านนี้นะคะด้านบนเนี่ยจะหมุนแต่ถ้าเราจะไปเที่ยวแขแนะนำว่าให้เราหาขาตั้งกล้องมาเพิ่มแต่ขาตั้งกล้องอย่างเงี้ยไม่ค่อยแนะนำนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างเบาเราควรจะหาขาตั้งกล้องที่เขามีฐานกว้างๆหน่อยเวลาเขาหมุนเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยจะได้หมุนได้แล้วมันจะได้ไม่ล้มนะคะแต่ว่าวันนี้แขเอาขาตั้งกล้องตัวเล็กมาเดี๋ยวจะลองดูว่าจะล้มหรือเปล่านะคะเราก็แค่เอาขาตั้งกล้องที่เรามีอยู่อย่างนี้นะคะเอามาเชื่อมกันนี่มาเชื่อมกับอุปกรณ์ของแขก็คือตัวสามร้อยหกสิบองศาตัวนี้นะคะนี่นะคะเราก็เปิดโทรศัพท์ของเรานะคะแล้วมาหมวดนี่นะคะสู้ชิงนะคะเป็นเหมือนกับบลูทูธนะคะเพื่อเชื่อมต่อบลูทูธก่อนอย่างนี้นะคะจากนั้นนะเราก็เอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยมาตั้งคู่กับอุปกรณ์อุปกรณ์ตัวหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะคะนี่นะคะตัวเรารอดูตัวบลูทูธกับอุปกรณ์เนี่ยถ้าเชื่อมกันแล้วมันก็จะเป็นสีฟ้าขึ้นมานะคะจากนั้นเราก็กดที่คาเมราไปเลยค่ะทุกคนนี่นะคะเวลาเราเดินไปทางไหนนะคะอุปกรณ์เนี่ยก็จะหมุนตามเราอันนี้นะคะแขใช้ขาเหยียบขาตั้งกล้องอยู่เพราะเดี๋ยวจะหล่นนะคะนี่นะแขหมุนมาทางนี้นะคะกล้องก็หมุนตามปั๊บดูดิดูดิอุปกรณ์นี้ก็หมุนตามด้านนี้กล้องก็ขยับตามเห็นไหมคะทุกคนคือมันง่ายมากๆนะคะกล้องก็จะหมุนตามเราเห็นไหมคะนี่ก็จะหมุนตามละแชะ <laughs> หมุนตามด้านนี้หน่อยแชะ เห็นไหมคะเราจะสังเกตเลยว่าเขาก็จะตามเราทุกอย่างไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆนี่นะคะเวลาแขไปเที่ยวไหนคนเดียวนะคะแขก็จะใช้อุปกรณ์นี้นะคะเวลาแขเดินไปไหนนะคะก็เหมือนมีคนถ่ายวิดีโอให้ตลอดเวลาเลยสำหรับวันนี้นะคะแขมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆคือแขมีแถมตัวนี้นะคะเป็นรีโมทให้ทุกคนด้วยเราสามารถเชื่อมรีโมทนี้นะคะเข้ากับตัวบลูทูธเครื่องของเราและเวลาเราไปไหนมาไหนเราจะถ่ายรูปเนี่ยเราก็แค่กดแชะแชะแชะเราจะได้ทั้งรูปทั้งวิดีโอแล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยตัวนี้สองอย่างนี้นะคะอุปกรณ์ที่หมุนได้สามร้อยหกสิบองศากับรีโมทนะคะแขขายสองอย่างพร้อมกันเนี่ยในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่เดี๋ยวก่อนถ้าใครที่รีบสั่งตอนนี้นะคะแขมีแถมแผนท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่สวิตด้วยแล้ว อย่างหนึ่งคือส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรยกเว้นต่างประเทศนะคะส่งเฉพาะเมืองไทยนะคะหกร้อยเก้าสิบเก้าทุกคนราคาพิเศษมากๆถ้าใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้เลย inbox มาสั่งได้เลยนะคะมีคนส่งให้ตลอดที่เมืองไทยนะคะทุกคนตอนนี้แขกไปแล้วบ๊ายบาย